ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับในช่องอาร์มพาเที่ยวกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทานก๋วยเตี๋ยว หมูนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก ชื่อร้านโคราชานะครับ ตั้งอยู่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับ อยู่ถนนสาย 13 ระหว่างซอย 6 กับซอย 7 ถ้ามาจากซอย 5 ก็เลี้ยวซ้ายไปเลยซอย 6 ไปร้านอยู่ขวามือเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ถนนซอย 5 นะครับ มาจากหนองบอนมุ่งหน้าสู่สาย 13 ตอนนี้ก็จะถึงสี่แยกไฟแดง จะทำการเลี้ยวซ้ายไปทางซอย 6 นะครับ ตอนนี้ก็ถึงซอย 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางซอย 6 จากซอย 5 มาประมาณ 800 เมตร ถึงซอย 6 นะครับ เนาะ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึง หน้าร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับ เลยซอย 6 มา ตอนนี้รถอยู่หน้าร้านเยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เดี๋ยวผมขอทำการจอดรถ เพื่อเตรียมตัว เข้าร้านก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมก็จะหาโต๊ะเนาะ ดูบรรยากาศในร้านนะครับ ร้านก็น่าทานมาก โอเคเนาะเดี๋ยวผมก็ ขอตัว มีหลายเมนูเนาะ เป็นร้านโคราชา วันนี้ผมจะมาสั่งก๋วยเตี๋ยว นี่นะครับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเรือ อาหารจานด่วนก็มี เดี๋ยวผมขอตัวสั่งอาหารก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็สั่งอาหารแล้วก็ไปยื่นเมนูเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ เอาน้ำมากินเนาะ เตรียมรอก๋วยเตี๋ยว วันนี้ผมสั่งก๋วยเตี๋ยวมาม่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวกันได้เลย นี่นะครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูครับ หมูรวมโอ้โหดูลูกชิ้น ลูกชิ้นใหญ่มากเลย ผมเพิ่งจะเคยมากินครั้งแรกเนาะดูลูกชิ้น โอ้โห ชามนี้ ราคา 50 บาทนะครับ ผมดูแล้วก็คุ้มค่าอยู่เนาะลูกชิ้นใหญ่ เดี๋ยวมาลองซดน้ำมันดูนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อันนี้เขาก็ปรุงมาให้แล้วแหละ เหมือนเขาใส่พริกมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะหวาน เปรี้ยวหวานแค่ไหนเราต้องมาเติมอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เขาก็มีความเผ็ดรสชาติก็มีความเผ็ดขึ้นมาอยู่ เดี๋ยวเราต้องมาเติมน้ำตาลอีกทีหนึ่ง
นี่นะครับหน้าตาก๋วยเตี๋ยว ผมถูกใจลูกชิ้นมากเลย จะเป็นหมูรวมเนาะมีหมูตุ๋น นี่หมูตุ๋น อันนี้ก็จะเป็นตับหมู แล้วก็ มีหมูชิ้นด้วย ก็จะเป็นลูกชิ้นหมู นี่มีลูกชิ้นหมู โอ้โหลูกใหญ่ ลูกนี้ก็น่าจะประมาณสัก10 บาท <laughs> 10 บาทได้10 บาท 15 บาทในลูกใหญ่เนี่ย โอ้โห นี่นะครับลองมาดูเนาะ รสชาติดีเนี่ย เป็นไงครับท่านผู้ชม ร้านนี้ชื่อว่าร้านโคราชานะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาแถวนิคมก็แวะได้นะครับ ร้านอยู่ระหว่างซอย6เส้น สาย13ก๋วยเตี๋ยวรสชาติดีเนาะ โอเคนะครับผมขอ รับประทานก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปยังไงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวร้านไหนพาไปกินร้านไหน ฝากติดตามด้วยนะครับ
หนูเอาลำไยนี้ไปก็ได้